ผมอยู่ใน ลานจอดรถของ Home Pro นะฮะ ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เมื่อปีที่แล้วขออนุญาตนะฮะ เมื่อปีที่แล้วนะ ผมไปปรับปรุงบ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว ก็มีงานทาสีเนี่ยแหละ ลูกค้าก็เลยเลือกสีที่อยากให้มันดูพิเศษหน่อยนะครับ ก็เลือกสีของ Momento นะครับ ของ Nippon Paint มันจะมีตัว Sparkling อะ Sparkle แวบๆอ่ะ เออ ไอ้พวกนั้นอ่ะ ที่มันเป็นเหมือนกากเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมันมีเม็ดเล็กๆอะนะครับ ที่อยู่มองแล้วมันก็จะเงาเงาสวยๆนะครับ ไอตอนทาเนี่ย มันมีตู้ built-in อยู่ เราก็ทาเก็บขอบ built-in ซึ่งเก็บยากมากนะ ไออันเนี้ยเหมาะกับทาแบบ ให้มันเป็น texture แปลกๆอ่ะ เป็น texture แปรง texture อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่ texture แบบเรียบๆนะครับ ลูกกลิ้งเก็บงานยากโคตรโคตรระวังนะ ระวังเลยอ่ะ แล้วสีแม่งเงาด้วย พอสีเงาเวลาทาผนังแม่งฟ้องหมดเลยนะครับ คราวนี้ ก็เก็บไปผ่านมา จนถึงตอนเนี้ย เอ่อ ลูกค้าท่านเอาตู้ลอยออก แล้วก็ คุณตาวเข้าไปเก็บสีหลังตู้ลอยให้หน่อย จะทำให้มันเป็นผนังแผงธรรมดา ผมก็มาโฮมโปร โฮมโปรก็ดีนะ เขามีเก็บประวัติลูกค้าไว้นะครับ ผมก็หาหาหาในสมุดเขาจากช่วงเวลาที่เราเคยซื้อ ก็ได้รหัสได้อะไรมาตรงละ เปิดดู เซอร์ไพรส์คือ สีชนิดพิเศษพวกนี้นะครับ ของ Nippon Paint เองเนี่ย เล่มมันเป็นหนาๆเลยนะ โอ้โห เวลาเลือกก็เลือกสนุก แต่เวลาจะซื้อเพิ่มหลังจากผ่านไปปีนึงเนี่ย ที่โฮมโปรสาขานี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทั้งหมดหรือเปล่า แต่น้องเขาบอกทั้งหมด เขาจะลดลงเหลือ โมเมนโตเนี่ยนะ เขาจะลดลงเหลือแค่ สาม รุ่นย่อย จากกี่รุ่นไม่รู้ จากหนังสือเล่มมานาเนี่ย เขาจะลดลงเหลือสามรุ่นย่อย ของผมเนี่ยยังโชคดีนะ คือมันไม่มีขายแยกเป็นกระปุกละ แต่มันก็ยังมี ซื้อเป็นแพ็ค เป็นแพ็คเกจอย่างนี้มา สองพัน กว่าบาท ก็ทาได้สิบตารางก็โอเค ผมก็ซื้อไปเก็บให้ลูกค้า แต่คุณต้องจำไว้นะว่า ถ้าจะใช้สีชนิดพิเศษพวกนี้ อาจจะไม่ต้องเป็น Nippon Paint นะ ยี่ห้ออื่นๆด้วยนะ ที่เป็นรุ่นพิเศษ ชนิดพิเศษ ถามลูกค้าดีๆนะว่าจะเปลี่ยนหรือจะทำอะไรใหม่เร็วๆนี้ไหม ระวังนะครับ พยายามซื้อสีพื้นนะดีที่สุด แต่ถ้าต้องซื้อสีพิเศษจริงๆต้องเผื่อนะครับ และสีมันมีอายุเก็บเท่าไหร่ก็ต้องคำนวณเนาะ แล้วก็ต้องบอกลูกค้าว่าเฮ้ยซื้อ ฝากไว้ที่บ้านเผื่องานแก้ไขอะไรต่างๆ แล้วก็ต้องบวกทุนส่วนนั้นไปด้วยนะครับ พวกบริษัทสีเนี่ย นี่ผมเกือบซวยเลยนะพูดจริงๆถ้าไม่มีทำไงอะแผงนั้นแม่งต้องเป็นสีเพี้ยนไปเลยอะไอ้พวกบริษัทสีบริษัทลามิเนตเนี่ย ผมฝากอย่างนึงเหอะ เวลาคุณจะเลิกผลิต รุ่นไหนเนี่ย เฮ้ยแคร์ลูกค้าบ้าง <laughs> ไม่ใช่ว่าเลิกก็เลิกนะครับ ไม่ใช่หยุดก็หยุด มีรายชื่อคนซื้ออยู่อ่ะโทรแจ้งเขาก่อนเลิกผลิตได้ป่ะลามิเนตอีกนะแม่งเลิกผลิตก็เลิกเลย ต้องไปเทียบแล้วมันเทียบได้ไงอ่ะแผงแม่งสามสิบตารางอย่างเงี้ย แล้วพื้นที่ทั้งหมดแม่งแบบหลายๆร้อยตารางก็จะเทียบยังไงอ่ะเทียบมันก็เพี้ยนอยู่ดีนะครับมันก็ไม่เหมือนเป๊ะหรอก มีน้ำใจโทรบอกลูกค้าหน่อยว่าจะเลิกผลิตแล้วจะเอาไปเก็บจะเอาไปสต็อกไหมหรือจะเอาไปซ่อมแซมเอาไปแก้งานไหมนะครับ เพราะฉะนั้นคนซื้อสีชนิดพิเศษรุ่นต่างๆระวังนะครับไม่ใช่เฉพาะ Nippon Paint นะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอันนี้ผมแค่มายกตัวอย่างให้ฟังนี่ยังโชคดีนะเขายังขายเป็นแพ็คนะรุ่นเนี้ย มีความสุขงานก่อสร้างครับเราพบกัน